ดื่มจัดดื่มมากจุกท้องเจ็บชายโครงนะครับกังวลมากเลยมาเจอลิฟพลัส7 วันมันก็ดีขึ้น อายุ 57 ปีตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวฮะก็มีอาการจุกท้องเจ็บชายโครงนะครับเหนื่อยง่ายเพราะสูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วยดื่มจัดดื่มมาก
แล้วคุณแหวนดื่มมานานหรือยังอะคะ
ก็ตั้งแต่อายุ 17-18 มาเลย
พอเริ่มมีอาการแล้วค่ะตอนนั้นมันกังวล
กังวลมากเลยลูกก็ยังเรียนอยู่รถก็ยังส่งอยู่กลัวชีวิตพัง เปิดโทรศัพท์ดูก็มาเจอลิฟพลัสลองซื้อมากินกินทุกวันเช้าเย็นประมาณสัก7 วันมันก็ดีขึ้นร่างกายมันก็แข็งแรงขึ้นนะก็คือมันไม่เจ็บมันหายไปเลยผมไม่เปลี่ยนตัวไหนเลยก็กินลิฟพลัสมาตลอดขอฝากทุกคนนะครับจุกท้องดื่มมากสูบบุหรี่จัดมาทานลิฟพลัสลองดูสักกล่องทุกอย่างมันจะดีขึ้นเชื่อผมผมทานมากับตัวเองนะครับ